เราทำการอัดวิดีโอใหม่แล้วนะคะ วันนี้เดินทางมานอกเมืองค่ะ จะไปไหนคะ จะไปซื้อ ไปซื้อกุ้ง ค่ะ อาหารทะเลเราก็ต้องมีกินนะคะ เราจะไปซื้อกุ้ง ซื้อขนมเส้นขนมจีน ซื้อเส้นหมี่นะคะ ซื้อน้ำปลา ซื้อน้ำมันหอย ซื้อมาม่า ค่ะ นี่ ไฟแดงนะคะ อันนี้แยกใหญ่นะคะ แยกใหญ่ นี่ค่ะ เราจะทำการเลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะคะ นะคะ แยกนี้แยกใหญ่มากเลยนะ นี่ สองฟากฝั่ง แดงละ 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 เหลืองละ เขียวแล้วพี่น้อง เขียวแล้วพี่น้องคะ นี่ วันนี้ท้องฟ้าเป็นสี แหล่ๆนะคะ เป็นสีมืดครึ้มนะ เพราะวันนี้ฝนตก ตั้งแต่ไม่มีหิมะลงนี่ก็จะมีฝนลงเม็ดปล่อยๆทุกวันนะคะ ไม่ติดลบนะคะ แต่อยู่ที่ห้าองศา ก็เป็นหนาวเย็นเป็นเรื่องธรรมดาของประเทศ แถบยุโรปนะคะ ประเทศ ประเทศนี้เขาก็ สูงสุด สูงสุด ถ้าหน้าร้อนสูงสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบองศา งี้ก็ร้อนตาแตกแล้วค่ะพี่น้องคะ รถทัวร์มา รถทัวร์มา เราต้องรอให้รถทัวร์ไปก่อนนะ นี่จุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่ห้างนี้นะคะ ห้างยาโบยนะคะ นี่ห้างนี้จะมีขาย น้ำปลา น้ำมันหอย เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ ของไทยนะคะ จำไว้เลยนะคะ ห้างนี้นะคะ ห้างยาโบยนี่ เรามาถึงแล้วนะคะ โอเคนะคะ โอ้ยที่จอดรถไม่มีป้าป๋าไม่มีของเรา จอดรถเต็มเลยนะคะ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ เนาะโอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะ